我在这里，
ครับสวัสดีครับบันทึกณวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขณะนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีหัวลำโพงสถานีแห่งประวัติศาสตร์นะครับแต่ครั้งและสมัยรัชกาลที่ห้า นะครับ องค์สมเด็จ องค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับวันนี้เราก็จะมาเดินทาง โดยรถไฟนะครับนับเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีนะครับ ที่ไม่ได้เคยมาใช้บริการ นะครับในสถานีหัวลำโพงเลย นะครับวันนี้เราจะไปอรัญญประเทศ นะครับชั้นชลาแปดนะครับรถไฟธรรมดา นะครับชั้นสามนะครับราคาตั๋วแค่สี่สิบแปดบาท อ่าวันนี้เราจะชิวๆกันในห้าชั่วโมง นะครับ รถจะเข้ามาในเวลา บ่ายโมงห้านาที
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกลับขบวนธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพปลายทางสะพานหิน
ผู้คนไม่ค่อยเยอะแยะ
เทียบกำหนดเวลาสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที
นะครับไม่ได้มากมายเพราะเป็นวันธรรมดาวันปกติ
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่เจ็ด
นะครับ
ขณะนี้ขบวนธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพบางซื่อดอนเมืองอยุธยา
ชานชาลาที่แปด
ลพบุรีนครสวรรค์
อ่าเราเจอแล้ว
ปลายทางสะพานหินเทียบกำหนดเวลา
นะครับ
สิบสองนาฬิกา ห้าสิบห้านาทีจอดเทียบขบวนรถในชานชาลาที่เจ็ดขอบคุณครับ
อ่า นะครับ
Attention please, passenger to traveling by ordinary train number two one one for Bangkok to สะพาน
นะฮะ ขบวนรถที่ สองเจ็ดเก้านะครับสองเจ็ด เก้า
Please board the train at platform number seven.
นะครับ
Thank you.
นะครับบ้านคลองลึกบ้านคลองลึกก็คือ นะครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางไปกับขบวนรถดีสลาขบวนที่สองเจ็ดเก้ากรุงเทพปลายทางบ้านคลองลึกเทียบกำหนดเวลา
อรัญญประเทศ โอ้รถมาแล้วเหรอ
สามนาฬิกาห้านาทีมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสัมภาระขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่แปด
โอ้ โอเคเราก็จะได้ขึ้นรถ
ขณะนี้ขบวนดีสลาขบวนที่สองเจ็ดเก้ากรุงเทพปลายทางอรัญประเทศบ้านคลองลึก
นะครับ เราก็จะได้ขึ้นรถกันแล้ว นะครับ
เทียบกำหนดเวลา
ไม่ทราบว่าผู้คนจะมากมายไหม
สามนาฬิกาห้านาที
นะเพราะในตั๋วไม่ได้ระบุที่นั่ง
จอดเทียบขบวนรถในชานชาลาที่แปดขอบคุณครับ
นะครับ ขึ้นก่อน
Attention
อ่าขึ้นก่อน
Passenger to traveling by ordinary train number
โอ้ ที่นั่งมากมายเลือกได้ตามใจชอบ
from Bangkok to อรัญประเท ไป
ด้านหน้าเลยค่ะตรงนี้ที่ของพระค่ะ
อ๋อที่พระ
ใช่ค่ะ
โอ้
ไปด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าตู้กว้างเยอะ
ผมผมคนขับรถให้พระ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
ได้ไหม
ไม่รู้ต้องถามพอลอ
อ๋อ
มาแดง
ผม
น้ำดอกน้ำเย็นสิบบาท
อ่าอ่าครับครับ
น้ำไม่ค่ะน้ำเย็นสิบบาท
กำลังพรุ่งนี้กำลังจะไปหล่อ ท้าวเวสสุวรรณที่ เอ่อวัดวัดโคกสะพานขาวอรัญนะครับ อ่าตรงนี้ตู้พระ แล้วก็ เดินล่องท่องไป
ตั้งเลยจ้า
โอ้นั่งเลย
ข้าวน้ำค่ะ
นั่ง โอ้มีน้ำมาขายบรรยากาศ เดิมๆเก่าๆโอ้ตรงนี้ว่างเนาะ
ป้าว่างเยอะ ปิ้งข้าวเหนียวน้ำเย็นสิบบาทเองนะ
โอ้ตรงนี้เลยว่าง
กะเพราไข่ดาว
โอ้ผมนึกว่าคนจะไม่คนพอสมควร
แม่หนูขอไปแป๊บนึง
เอาเชิญเลยครับเชิญเลย
เอานะ น้ำไม่ค่ะน้ำเย็นสิบบาทจ้า หมูทอดหมูปิ้งข้าวเหนียวแหนมจ้าลูกชิ้นหมูกรอบไก่น้ำเย็นสิบบาท มาไหมคะไหมคะ ข้าวเหนียวแหนมมะนาวไส้กรอกลูกชิ้นน้ำเย็นจ้ะ
อ๋อเขาจองกันเยอะแยะหมดแล้ว
มาให้เลยหมดเลย เนี่ยมันจะมาให้เรา
ครับตอนนี้เราก็มาหาที่นั่ง นะครับ ก่อนเดินทาง โอ้ เอาตรงไหนดีเอ่ย อ่ะมุมนี้ ก็โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะได้ไปพบกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราถึงที่อารันแล้วครับ